สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 21 กันยายน 2566 นะครับก็เป็นในช่วงของหลังจากที่ FED นะฮะหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้ประกาศข้อความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ระดับ 0.50% เมื่อคืนนี้นะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันผันผวนเพราะว่าก่อนช่วงที่ข่าวจะออกเนี่ยนะครับ เทรดเดอร์ทั้งหลายนะครับก็ได้เล่นไปแล้วด้วยการผลักดันราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปนะครับต่อมานะครับพอข่าวออกมาเนี่ยก็ราคาทองคำก็ปรับตัวร่วงลงมา US ดอลลาร์ก็ปรับตัวแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งประเด็นสำคัญที่เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับมันมีค่อนข้างเยอะเลยในวันนี้นะครับยังไงผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนอกเหนือจากการที่ FED ประกาศดอกเบี้ยแล้วเนี่ย ก็ยังมีการประกาศข้อมูล CPI ของทางสหราชอาณาจักรนะครับก็ปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสกุลเงินปอนด์เนี่ยนะครับมันก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ลดลงกว่าคาดการณ์ด้วยอยู่ที่ 6.7% ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าที่มันทำให้สกุลเงิน ปอนด์อ่อนค่าลงเนี่ยเพราะว่านักลงทุนอาจจะมองว่าโอเคตอนนี้เงินเฟ้อเริ่มลดแล้วนะครับตัว BOE อาจจะไม่จำเป็นที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของ BOE เนี่ยก็อยู่ในระดับสูงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้สกุลเงินปอนด์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสกุลเงินUS ดอลลาร์นะตอนที่ข่าวออกเลยนะครับก็ให้ตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ายิ่งเงินเฟ้อมันเยอะเนี่ย เศรษฐกิจมันจะโตยากนะครับเพราะว่าธนาคารกลางเองก็จะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรื่อยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ยังคงถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าถึงแม้เงินเฟ้อของปอนด์จะลดลงเนี่ยนะครับแต่ว่าในภาพรวมแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับ ประเทศอื่นๆที่มีขนาดเศรษฐกิจใกล้เคียงกันหรือว่าใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงกว่านะครับส่วนต่อมานะฮะสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับก็ประกาศออกมาว่ามีคงคลังน้ำมันดิบน้อยลงนะครับก็อาจจะผลักดันให้ราคาน้ำมันนะครับค่อนข้างผันผวนเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่า ไฮไลท์ของตลาดเมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่ช่วง <coughs> ค่ำของเมื่อวานนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับประมาณ 2 ทุ่มแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาทองคำก็ได้ถูกผลักดันขึ้นไปนะครับทำไฮประมาณ 1,947 นะครับแล้วก็หลังจากที่ข่าวประกาศเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวร่วงลงมานะครับบางคนบอกว่าทำไม FED คงดอกเบี้ยแล้วทองคำถึงไม่ขึ้น US ดอลลาร์ถึงไม่อ่อนนะครับเรื่องมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ FED จะประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 5.50% นะครับเราต้องดูว่าช่วงก่อนหน้านะครับตลาดได้รับรู้อยู่แล้วนะว่า FED เนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่เขาติดตามกันเนี่ย ก็คือว่าหลังจากที่ FED ประกาศอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับท่าทีของคุณเจอโรมพาวเวลหรือว่าประธาน FED เนี่ยได้ออกมาในทิศทางไหนนะครับมีการแถลงการอย่างไรตอบคำถามต่อสื่อมวลชนอย่างไรนะครับก็เท่าที่ดูมานะครับก็ พบว่านะเมื่อวานนี้คุณพาวเวลบอกว่า FED เองเนี่ยยังคงจะต้อง เร่งกดดันตัวเลขเงินเฟ้อให้ปรับลงสู่ระดับเป้าหมาย 2% ให้เร็วที่สุดนะครับโดยที่อาจจะยังคงต้องรัดกุมหรือว่ารัดเข็มขัดในเรื่องของนโยบายการเงินอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเพิ่มเติมบอกออกไปยังนักลงทุนว่าเฟดยังอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นะในปีนี้นะครับซึ่งเหลืออีกการประชุมอีก2ครั้งแต่ยังไม่ได้บอกว่าครั้งไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันไปเพราะว่าเฟดเองเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับ ตลาดแรงงานที่ครั้งก่อนหน้าเนี่ยตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ยนะครับมันออกมาถึง 3.8% นะแถมยังคาดการณ์เอาไว้ว่าในอนาคตจะมีโอกาสที่อัตราการว่างงานเนี่ยมันจะยังคงเพิ่มสูงขึ้นอีกเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่มันมาทดแทนกันได้นะครับก็จะเป็นตัวเลขการจ้างงานนะถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานดีขึ้นนะครับตัวเลขคนตกงานคนขอรับสวัสดิการดีขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ผลักดันให้ FED สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในการประชุมครั้งหน้าเลยนะครับก็ต้องติดตามกันเพราะว่านอกเหนือจากตลาดแรงงานแล้วเนี่ย FED เขามองว่า ขนาดเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงนี้นะครับกิจการต่างๆเนี่ยถือว่า ขยายตัวได้ดีนะครับถึงแม้ว่า FED จะได้อัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงก็ตามนะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่ากล่าวโดยสรุปนะครับก็ให้เราติดตามตัวเลขกันให้ดีครับเพราะว่า FED ยังคงไม่ละทิ้งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตราบใดที่เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับ 3.7 แบบนี้นะครับเพราะว่าเป้าหมายจริงๆคือ 2% นั่นเองนะส่วนการคาดการณ์ dot plot นะครับว่า FED จะมีนโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างไรนะครับก็คาดเอาไว้นะครับว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นสู่ระดับ 5.75 ถึง 5.75 ถึง 5.6% นะครับขออภัยครับ 5.6% นะครับส่วนการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปี 2567 หรือว่าสิ้นปีหน้านั่นเองนะครับก็อาจจะค่อยๆลดลงมาอยู่ในระดับ 5.1% นะครับ 3.9% ในปี 2568 และ 2.9% ในช่วงสิ้นปี 2569 นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นแผนระยะยาวนะครับก็อาจจะต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยก็คือปีนี้มีโอกาสที่จะขึ้นสู่ระดับ 5.6% ได้นะครับก็ให้พี่ๆนักลงทุนติดตามกันด้วยนะถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีขึ้นนะครับ FED ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นั่นเองนะพอ FED ส่งสัญญาณแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ US ดอลลาร์ก็ปรับตัวแข็งค่าลงแล้วก็ราคาทองคำรวมถึงดัชนีหุ้นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น US 30 NASDAQ S&P 500 ในตลาด Wall Street เนี่ยก็โดนเทขายลงนั่นเองนะ ส่วนในวันนี้นะครับตัวเลขที่น่าสนใจเนี่ยไม่ได้มีแค่ US ดอลลาร์อย่างเดียวนะครับก็ให้เราติดตาม การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับคาดการณ์ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับ 2% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศที่ต้องบอกว่ายากมากนะครับที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าขึ้นแบบนี้ CHF มีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับส่วน 6 โมงเย็นนะครับจะให้เราติดตาม BOE นะครับมีโอกาสขึ้นอีก 5 จุด เป็น 5.50% นะครับก็คือขึ้น 0.25% นั่นเองเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อถึงแม้จะลดลงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในระดับสูงเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นแบบนี้สกุลเงินปอนด์มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆได้นะครับส่วนอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับหรือว่าคนที่รับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกคาดการณ์ออกมาว่าเยอะขึ้นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเยอะขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลเสียกับสกุลเงิน US ดอลลาร์ได้ในระยะสั้นๆนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลาง รัฐฟิลาเดลเฟียเนี่ยคาดการณ์ออกมาว่าแย่ลงนะครับแล้วก็ยอดขายบ้านมือสองคาดการณ์ออกมาดีขึ้นนะครับก็อาจจะผันผวนหน่อยนะครับยังไงเราอาจจะต้องให้ปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาช่วยเรานะครับว่าเราจะเทรดในรูปแบบไหนกันดีนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูปัจจัยทางเทคนิคนะครับว่าเราพอที่จะเทรดอย่างไรได้บ้างนะครับในวันนี้นะ สำหรับปัจจัยทางเทคนิคนะครับเมื่อวานนี้ US ดอลลาร์ยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ยังมีแนวต้านรออยู่นะครับที่บริเวณ 105.885 สำหรับดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ 107.224 นะครับแนวรับวันนี้ผมขออนุญาตให้จุดที่เบรกมานะครับคือ 104.050 และ 102.930 นะครับเส้นนี้ยังคงมีโอกาสที่ราคาจะกลับลงมา test ได้นะครับเพราะว่าโอเคตอนนี้ระยะ ขาขึ้นนะครับมันค่อนข้างได้เปรียบแหละแต่ว่าตามเทคนิคแล้วนะครับไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะมีลุ้นว่าอาจจะลงมารับพวกเราได้สำหรับดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นั่นเองนะครับส่วนราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดมากนะครับจากจุดที่ลงมาเนี่ยประมาณ24เหรียญนะครับดังนั้นตอนนี้โมเมนตัมของฝั่งขาลงเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะพิจารณาว่าตอนนี้แนวต้านสำคัญเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่บริเวณราคา 1,930 นะครับ 1,927 ตามลำดับนะแล้วก็ 1,940 เนี่ยมีโอกาสขึ้นไป test ได้ถ้าเกิดว่ายืนเหนือ 1,930 ได้นะครับแล้วก็ new high ใหม่เลยนะครับคือ 1,949 ส่วนแนวรับสำคัญวันนี้ขออนุญาตให้ไว้ที่ 1,920 และ 1,915 นะครับคาดว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบแถวๆนี้นะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าทองคำจะขึ้นได้คือตัวเลข ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐวันนี้จะต้องออกมาในทิศทางเชิงลบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทองคำลงก็แปลว่าตัวเลขข้อมูลฝั่งสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะออกมาในทิศทางเชิงบวกนั่นเองครับยังไงก็ให้พี่ๆนักลงทุนระมัดระวังความเสี่ยงแล้วก็คำนวณการออกหลอดดีๆนะครับเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้ตลาดยังคงวิ่งเยอะอยู่นั่นเองโอเคครับยังไงวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ